อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะก็อยู่ใน Genshin Impact กันเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมศึกประชัน Kaboom Ball อ่าวันสุดท้ายนะครับศึกท้าดวล Dodo Fortress นะครับผมก็มามาดูเงื่อนไขกันนะฮะนี่โอ้โห <laughs> ชนะสะสมห้าสิบลูกผมได้แล้วนะแต่ยังไม่รับเดี๋ยวขอดูก่อนนะมีอะไรบ้างท้าดวลสองครั้ง สองพันห้าร้อย คะแนน Perfect หนึ่งร้อย ไม่ยากนะฮะโต้กลับ Twisty Tourney อ๋ออันนี้ต้องทำนี่สะสมสิบครั้งนะครับ แล้วก็ทำลายโล่ห้าครั้ง ไม่ถูก Foggy Ball ก็อ๋อไม่ถูกไอ้นี่โจมตีแม้แต่ครั้งเดียว โอเค ไม่ยากครับผม ไป ลุยเลยครับสองครั้งเนาะไม่นาน อุ๊ย นี่ แหม เล่นทีเผลอ เล่นทีเผลออือหือ พลาด นี่ เฮ้ย นี่ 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 ไหน มา ตัวที่สาม อุ๊ย นี่ โอ้โห มันไซได้ฮะ นี่ นี่ อ่ะ หมดแล้วฮะ อือหือ ไม่โดน ไม่โดนไอ้ลูกฝุ่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว อันนี้นี่ยากเหมือนกันนะ อุ๊ย จริงมันไม่ยากฮะ แต่ว่าไอเนี่ยยาก <laughs> มันไฟได้ อุ๊ย อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือคืออย่างน้อยหนึ่งร้อยลูกเนี่ยครับ ต้องเล่นสองประมาณสองครั้งนะ ครั้งเดียวได้ไม่ครบนะฮะอุ๊ยคือห้ามโดนลูกฝุ่น ต้องตีให้ได้ไม่ก็หลบนะฮะ สองอย่างเท่านั้นจริงไม่ยากนะ ถ้าจับหลักได้แล้วไม่ยากเลยนะครับ เกมนี้ โอ้ สกอร์หายห่วงครับ เหลือแค่จำนวนลูกบอลนะฮะ อุ้ย ไม่โดนเลยอะ อะไรวะ นี่ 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 โอเค มาดูซิได้อะไรบ้าง คืออย่างน้อยอะต้องเล่นทั้งสองครั้งอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวสิ ตรงอันนี้ ยังขาดอะไรอีกนะฮะ โอ้ พันแปดร้อย ไม่มีปัญหา สองพันห้าร้อย ไม่มีปัญหา ชนะ ไม่มีปัญหา ไม่โดนเลยนี่ ขาดนะครับ perfect หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ โต้กลับไอ้ ไอ้ลูกโค้งเนี่ย อ่ะ ขาดอีกสามนะ ทำลายโลกอีก สอง ไม่ยากนะฮะ เอาจริงๆ มา ต่อ เล่นคนเดียว การทำ perfect เล่นคนเดียวง่ายกว่านะครับ สำหรับเกม สำหรับไอ้กิจกรรมนี้ เพราะว่าถ้าเล่นหลายคนอ่ะ มันมี delay นะฮะ พอมี delay ปุ๊บเนี่ย มัน มันกะ perfect ยาก อุ้ย พลาดนะฮะ ห่วงของไปคนละทาง อ๋อ อันนี้มันตี auto นี่หว่า อืม พลาดเลยฮะ อย่างนั้นผมต้องเล่นทั้งสามรอบนะ ถ้าจะเอาให้ครบอะ ไอ้หนึ่งร้อยอะ อืม อุ้ย พลาดเลยนะฮะ คือถ้าฝีมือดีหรือไอ้นี่ดีๆเนี่ย ก็สามารถเก็บ <coughs> ครบทั้งหมดในสองรอบนะฮะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บครบหรือเปล่า เนี่ยสิ ไอ้ลูกโค้งเนี่ยยาก กะยาก ผมไม่ได้นับนะว่าตีไปกี่ลูกแล้ว แต่ไม่แน่ ไม่น่าจะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่แน่ใจว่าถึงร้อยหรือเปล่าอะสิ อื้อหือ ไอ้ลูกโค้งเนี่ยยาก <laughs> โอ้โห ลูกโค้ง โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้แน่เลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ่า ขาดอีกสามอัน <laughs> ไม่เป็นไร ต้องเล่นอีกรอบหนึ่งนะฮะ เพอร์เฟกต์หนึ่งร้อยนะ ขาดอีกสามลูก สอง สาม เรียบร้อยแล้ว วุ๊บ ไม่ยากนะเนี่ย เอาจริงๆคือไม่ยากครับ แต่เก็บให้หมดครบทีเดียวอาจจะยากนิดนึง อุ๊ย อื้อหือ มันไซส์ อ่า นี่ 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 หนึ่ง สอง สาม นี่ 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 อุ๊ย สาม อ๋อ สามทีเท่านั้นเองนะฮะ นี่ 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 เอ้ย เอ้ย อื้อหือ อื้อหือ พ่นมาเร็วเกินตีไม่ทัน อันนี้ยาก นี่ อ่ะ นี่ เอ้ย หนึ่ง สอง สาม นี่ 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 สอง อื้อหือ พลาด เสียดายฮะ ไม่ ไม่จบในสองรอบ เชอะ เชย นี่ โอ้ย นี่ ได้ไว้ ไม่ได้ไว้ฮะ นี่ นี่ ไม่ได้ นี่ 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 อุ๊ย อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห โอ้ หลุดรัวๆ โอ้โห อันนี้ต้องมี ควรจะมีสองคนอย่างมาก <laughs> สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คะแนนนะฮะ มาดูกันจริงๆน่าจะครบแล้วแหละ เรียบร้อยนะครับ ครบทุกอันนะครับ ไปดูร้านค้ากิจกรรมกันนะฮะ น่าจะซื้อได้หมดเลยนะฮะ ก็แลกให้หมดเลยนะครับ สองร้อย สองร้อย ยิ่งหลายคนอ่ะ คงจบแค่แบบแลกเพชรหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ผมก็คือ อ่า พอดีอยากได้ของให้เยอะที่สุดนะ แต่บางอารมณ์เราก็ขี้เกียจวิ่งไล่เก็บหาของเหมือนกัน <laughs> อะไรอย่างงี้นะ โอเค เรียบร้อยละ ศูนย์นะฮะ มันเตรียมมาพอดีกับทุกอันนะครับ โอเคครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรม Kaboom Ball นะครับ ก็ อ่า เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ